ปลาแข้ง
เลือกออกเลยแม่อีมดแม่มันจะปลาเชือกปลาขาว
นั่นยกโป้อีกว่านี่
โอ้ยลงมาได้เลยเว้ย
ตัวนี้ใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใหญ่
เลย เซ็งเลยมันนี่คือ ไอ้กับน้องมันพี่น้อง เนี่ย
เจ้าเดียวได้มาเลย
นี่พี่น้อง เป็นได้ครับ เกณฑ์ป่า
เอาหมด ได้ก็ของเธอก็ยังเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งไอ้
ควายถ่ายมันไปนะ
เขาเจ้าไอ้ ตึกเฮครับ กับตึกสะดุ้งครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทงไห้ทงหน้าคือเก่าครับ คุณนะครับผม เป็นตามาเอง
ประสูตรเส้นเลย
พี่น้องนะ
นี่นี่เอาจะพายิบมันก็จะถ่ายแน่ นี่เอาบ้านนี่ เอา
ถ่ายถ่ายถ่าย
หลานถ่ายแล้วมันเข่า มันเห็นแล้วนี่ ตามดาไป
หลานถ่ายก่อนจะพาเอา
โอ้
ตายเลย ลงคลิปวันนี้เพียงเตะวันนี้
รุดศอกนะ
ก็เห็นอยู่มันตามดังไปที่เหียก่อน
ยกแล้วทั้งนั้นยกแล้วครับพี่น้อง คุณน่ะ
เสร็จแล้วประสูตรเต้นเนาะ
ได้มังหอยครับ โอ้โหหน่วยใหญ่เฮงครับหอยนี่
หอยปังหอยปัง
หอยปังครับนี่ พี่น้อง มายามเบิ่งคลองไอ้ ซุ่มพ่อใหญ่เพิ่นก่อนนะครับนี่นะ ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ย ปล่อยลงงองบ่ นี่นะครับผม วึบ ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย
ต้องให้เล่านะ ปลายังหลับ
อืม
จักเหลียว
ผลไม้ครับเพิ่น
เอาแม่อ้วนไปแม่
ได้แหหรืออยู่ในแหวะ
แหน้อยเรา ดีพวกน่ารักของมัน เฮ็ดดีๆใหญ่ขนาดนี้
มันได้
เอาได้เอาได้
เอาเลยฟังอะไรพี่น้อง
กูหนีอยู่มัน ทันหนึ่ง ทันแล้วพวมต้อมเหแล้ว
เออเอาขึ้นรถเร็วได้หรอดีใจหรอ แหห่างทันปลาใหญ่อยู่แล้ว ได้แล้วบอก
ปลาเข้าเว้ย ปลาเข้าอ่ะ
ปลาคอ สำคัญ
จัดใส่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เล่าขึ้นเลยดิ
ใช่ยังนี่
อันนี้
ว่าแล้วเบิ่งหน้าสีหน้าคนเลย
รุ่นเดียวกันเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาตัวน้อย
โอ้ยลงมาได้เลยเว้ย
ตัวนี้ใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใหญ่
เลย เลยนี่คือผู้เดียวเว้ย ห้องเก่าอีก
เออใหญ่
โอ้โห
จวดอยู่ผู้กลับเข้าไปหา อันนี้
พี่น้อง ช่อนรุ่นโล
จักสิได้ซะ
ช่อนรุ่นโล รุ่นโลปลายพี่น้องเอา
คู่กันมึงดู
ออกมาคู่กัน
สิบรุษมือบ่
โอ้แม่นตัวนี้ใหญ่กว่า
แม่นบ่ครับ
เอออันนี้
เอา อ้ายกับน้องมันพี่น้อง นี่นะ
เจ้าเดียวได้มาเลย
โอ้ยนอดักนมดีเลย
ได้บ่หลาย จังได
ได้ทำนี่ละนี่ตัวนี้
มาหายามงเขา
อันนี้บุถึงตัวเล็กบุถึงตัวใหญ่ก็ยังบ่ว่าอย่าง
น่ะโอ้เอาแล้วสนี่นะ
พิจารณาแล้วเนี่ย
ปลายังไงนี่
ปลาคอ
บ่ มีแต่ปลาคอหลายเด้อยู่นี่
ลูกน้อยมัน
แบบไปเลยเนาะเรา
แม่บ่าวเรามากกว่าอะไรอยู่เลย
เดือนเห็นแต่ไฟตวดทางพ่อบักโดว่าพี่ลูก เวอร์ไปใส่เพิ่นปิ้งเข้าเก้าจอมือกูกระติกก็เลยแหละบาด
ไล่ตะพุ่นว่ามันต้องไปพุ่น ยังบ่ทันอยู่โอ้มันตามดานใส่ข้างมันจะความเห็นแล้วเหรอว่าสางเหก็พวกมันตาย
แม่นบ่สิพ่อเพิ่นบ่ปากบ่หวาเพิ่นบ่
แม่นตัวนั้นอยู่บ่
เราตัวเต็กเนี่ย
แม่นลูกพี่เพิ่นลงละบาด
บ้านเราแห่ขึ้นเด้อว่าแล้ว
ลงเลยเด้อบ่ ลงมาเหยียบขี้ตมเลย
สิแตกอยู่บ่
โอ้ยมันก็คักแน่น่ะ
บ้า นี่
สวยงาม
14 พื้นบ่ห้อย บ่สิงมอีหลีหั่น เอาบ่แน่ บาดเจ้าก็มี
สางแหครับพี่น้อง
เอาจนตีผ้าไอ้เกตนั่น
เหยื่อมันหลายแฮง
งาบงาบเป็นหนวดมาเลยปลาขาว
ลองแซมเปิลไปแล้วเมื่อกี้
บ่ได้เอาแหเลยปี
หมาน
มันบ่อยู่วังนี่ จับเอาเลยดิ ตอนนี้มันต้องถึงน้ำมันตื้น มันคนก็คว้างลาย น้ำก็เป็นขี้ตมเนาะ งาบเป็นหนวดเห็นนั่นเลย ปากเลย งาบมา โอ้
แต่ว่ามีวังนี่มันต้องถืกจักเทื่อแหละ
ต้องถืก เออ มันต้อง
มันบ่มี มันบ่อยู่
ปีนกระดอกกระดุ้งแล้ว
ครับ
หลุด
นั่นมีผู้เลย นั่นแหละอยู่วังพูนบนนี่
ไปเลย
พออยู่บนเขาก็ว่าปลานี่เขาตีน้ำมารุ่นหันมาริ้วเลย
เลือกออกเลยแม่อีมด แม่นจะปลาเชื่อมปลาขาว
นั่นยกโป้อีกบาดนี่
แตกแล้ว
เอา
แก้มือจนได้
เออ เอาน้ำนัวมันอยู่หั่นแหละ ค่อยเอามากินข้าอยู่หั่นแหละ
หมาแหพื้นทำมันจะ
น้ำก่อน
เออ แหลาวก็แหข้าคือกันเด้ แหพื้นหั่นลาวก็คือโย่หลายๆ คือกันเด้
ช่วยซื้อเนาะ ภาพมันคือการทำงาน โอ้ย เจ้าของภาพออก
บ่เห็นเด้ กินข้าวกินน้ำก็แม่นบ่ายแล้วบ่นี่ สิพ่อจะหิวๆ แล้ว
พอดีลูกหลานกำลังเอ็ดกับข้าว เลือกกินอยู่ได้ กินข้าวแซ่บๆ แล้วก็กินมาเลย ข้าวน่ะ
บ่ถืกจักโตพี่น้อง ใครแต่บ่ถืกปีงกัด มีบ่ โอเค ปลอดภัย เอาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้อง
เฮ็ดกับข้าว
ผมบ่
เอาอีส้มดังขม
นี่นะพี่น้อง ส้มดังขมเนี่ย
ไม่ได้ป้ามันจ้ะ
โอ้ยเนี่ยเนาะ ธรรมชาติเลยเด้นี่ เบิ่งเนี่ยนี่นะ กำลังแยกปลาเลยเนี่ย อันนี้ยังกระเดิดบ่ เอ้ย อันนี้นะ
อันนี้ปลา ปลากระเดิด
ปลากระเดิด
บ้านเฮาฮ้องปลากระเดิด
มาเบิ่งแล้วก็ต้องย้ายได้อนี่ นี่ นี่ นี่
นั่นน่ะ
แยะแล้วนี่ นี่
มาเบิ่งยายพี่นะ โอ้ นี่นะครับ มานขนาด โอ้ นี่นะครับพี่น้อง กุ้งทั้งเบิดได้ในคลองนี่ครับ นี่นะ โอ้ หลุดมือซะเนาะ เอ้ย ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงพี่น้อง บักพริก โอ้ย ควัน กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ยามเที่ยงเฮานี่นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สุดยอด ขี้ส้มดังขมก็เต็มนะครับนี่ นี่นะ ได้เวลาเพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นสิลงหนองพี่น้อง จั่งใด๋พ่อแม่พี่น้องปะทาปลาอยู่นะครับ <laughs> โอ้โห มีแต่ตัวงามๆ นี่นะควายครับ โอ้ ผมละมักบรรยากาศอันนี้ครับ ท่งไฮ่ท่งนา
ได้หลายตุ่ม
มันอินดี้นะครับ มันบ้านดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอดยังไง
นี่พี่น้อง เป็นไงครับ แกงปลา
เอาหมด แล้วก็ของเพิ่นก็ยังเอา
เฮ้ย มักเลยผมบรรยากาศอันนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่แม่นพวงองุ่นเด้นี่ มักเดื่อเด้นี่ กินได้แม่นบ่ครับอันนี้
กินได้เลย อย่ามากินเลยนะ
กินกับเมี่ยงเนาะ มันสิแซ่บ
กินกับแจ่ว
กับแจ่วกับเมี่ยง
กับเมี่ยง ใส่บ่แม่
เมี่ยงหัวจะเคอ นี่ยายเพิ่นกินข้าวกับมะขามหวานครับ ถ้าแกงปลาสุกพี่น้อง เอาเลยครับยาย <laughs> พากันขึ้นจากหนองแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้วผู้ใดก็ได้เนาะครับเนาะ
น้ำปลาในใด กินข้าวกับน้ำของแม่